สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสคลำพูน Channel วันนี้เราอยู่กันที่บรรยากาศ สามสิบหก ปี วันเจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับวันเจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงานนั้น เราตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำงานของลูกจ้างในสถานประกอบกิจการนะคะ นี้เรามาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเด็นข่าวมีอะไรที่น่าสนใจนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน มอบหมายให้ นางสาวชฎาภรณ์ สุนันตา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกับคณะเจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลำพูน ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมืองลำพูน และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองลำพูน ดำเนินการรณรงค์ส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาและตรวจสารเสพติดในร่างกายของพนักงาน บริษัทแจ่มฟ้าเซฟมาร์ทจำกัด มีจำนวนลูกจ้าง แปดสิบสี่ คน ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามโครงการโรงงานสีขาว มาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา ร่วมประชุมกรมประจำเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อติดตามผลการดำเนินการตามภารกิจรับฟังการมอบนโยบายจากอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และผู้บริหารกรม และติดตามสถานการณ์ด้านแรงงานที่สำคัญโดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ประสานงานแรงงานนอกระบบจังหวัดลำพูน ครั้งที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อกำหนดแนวทางและขับเคลื่อนการดำเนินงาน ส่งเสริมประสานหน่วยงาน องค์กรกลุ่ม และภาคประชาชน ให้เข้ามีส่วนร่วมในการส่งเสริม คุ้มครอง และพัฒนาแรงงานนอกระบบ ณ ห้องประชุม อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดลำพูน และสถานประกอบกิจการจังหวัดลำพูน ร่วมจัดกิจกรรม วันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สานพลังเครือข่าย จป.สู้ภัยวิกฤต เพิ่มคุณภาพชีวิตแรงงานไทย โดยได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือสังคมในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยการส่งมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้แก่โรงพยาบาลลำพูน และโรงพยาบาลสนาม เพื่อใช้ในการสนับสนุนภารกิจดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยมีนายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานรับมอบ
โดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการให้ลูกจ้างในสถานประกอบการได้มีการดูแลกันในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานเพื่อเป็นการลดสถิติของการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
จังหวัดลำพูนได้มีกิจกรรมในการมอบ ทั้ง เงินนะครับมอบทั้งวัสดุสิ่งของให้กับทางโรงพยาบาลลำพูนซึ่งเป็น หน่วยที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการสนับสนุนในช่วงเวลานี้
เวลา สิบสี่นาฬิกา ร่วมกับคณะเจ้าหน้าที่ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลำพูน ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมืองลำพูน และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองลำพูน ดำเนินการรณรงค์ส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับ การป้องกันและแก้ไขปัญหา และตรวจสารเสพติดในร่างกายของพนักงาน บริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัด มีจำนวนพนักงาน สามร้อยห้า คน ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามโครงการโรงงานสีขาว มาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
ทุกสัปดาห์ ติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์ดีๆได้ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน